โป๊ะแตกหญิงจอมลวงโลกปลอมวุฒิสวมรอยทำงานเป็นจิตแพทย์ดูแลคนไข้กว่า ยี่สิบ ปี ไม่มีใครจับได้ตกตะลึงทั้งประเทศข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่สื่อต่างประเทศรายงานค่ะว่ามีหญิงคนหนึ่งในสหราชอาณาจักรถูกตัดสินจำคุกหลังพบว่าเธอใช้เอกสารปลอมแอบอ้างตัวเป็นแพทย์ด้านจิตเวชและปฏิบัติงานในระบบสาธารณสุขแห่งชาติของประเทศเป็นเวลานานกว่า ยี่สิบ ปีโดยไม่มีใบอนุญาตอย่างถูกต้องโดยศาลยังสั่งให้เธอคืนเงินจำนวนหลายล้านบาทที่ได้รับจากการทำงานอย่างผิดกฎหมายตลอดช่วงเวลาดังกล่าวโซเลียอาเลมีเกิดที่ประเทศอิหร่านก่อนจะย้ายถิ่นฐานพร้อมครอบครัวไปยังเมืองโอ๊กแลนด์ประเทศนิวซีแลนด์ในช่วงต้นศตวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ และที่นั่นเธอไม่สามารถสอบผ่านเพื่อรับปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิตและศัลยศาสตร์บัณฑิตซึ่งเป็นคุณสมบัติพื้นฐานสำหรับการเป็นแพทย์ที่ถูกต้องตามกฎหมายแต่เธอก็ไม่ยอมให้สิ่งนั้นมาหยุดความฝันของเธอได้โดยในช่วงกลางยุค หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ อาเลมีย้ายไปยังสหราชอาณาจักรซึ่งเธอใช้ช่องโหว่ทางกฎหมายที่อนุญาตให้แพทย์จากประเทศเครือจักรภพบางประเทศเช่นนิวซีแลนด์ออสเตรเลียหรือแคนาดาเป็นต้นสามารถทำงานในอังกฤษได้โดยไม่ต้องสอบเพิ่มเติมตามปกติแล้วแพทย์ที่จบการศึกษาจากต่างประเทศจะต้องสอบ พี แอล เอ บี เพื่อประเมินความรู้และทักษะทางภาษาทว่าโซเลียอาเลมีกลับสามารถหลีกเลี่ยงขั้นตอนนี้ได้ด้วยการใช้เอกสารปลอมที่จัดทำขึ้นภายในสหราชอาณาจักรและหลังจากนั้นเธอก็ได้เริ่มทำงานในฐานะแพทย์จิตเวชทั่วประเทศอังกฤษต่อเนื่องยาวนานถึงประมาณ ยี่สิบ ปี จากเหตุการณ์นี้แอนเดรีย ฟอสเตอร์จากสำนักงานอัยการของอังกฤษกล่าวว่าโซเลียอาเลมีเธอไม่แสดงความใส่ใจต่อความปลอดภัยของผู้ป่วยเลยเธอใช้วุฒิแพทย์ปลอมจากนิวซีแลนด์ในการสมัครงานเป็นจิตแพทย์ในระบบสาธารณสุขแห่งชาติของประเทศและทำงานต่อเนื่องนานถึง ยี่สิบ ปีตลอดช่วงเวลานั้นเธอต้องรักษาผู้ป่วยนับร้อยทั้งที่ไม่มีคุณสมบัติที่ถูกต้องซึ่งอาจทำให้ผู้ป่วยเหล่านั้นตกอยู่ในความเสี่ยงและเกิดอันตรายได้อย่างไรก็ตามจุดจบของแพทย์ปลอมรายนี้ก็ได้มาถึงในปี สองพันสิบแปด เมื่อเธอถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานปลอมพินัยกรรมของหญิงวัย แปดสิบสี่ ปี เพื่อยักยอกบ้านมูลค่า สามแสน ปอนด์หรือประมาณ สิบสาม ล้านบาทมาเป็นของตนเองอย่างไม่ชอบธรรมคดีดังกล่าวกลายเป็นจุดเริ่มต้นให้ทีมอัยการขุดลึกลงไปในเส้นทางการปลอมแปลงเอกสารและการฉ้อโกงอื่นๆของอาเลมีจนนำไปสู่หลักฐานจำนวนมากต่อมาเธอถูกตัดสินจำคุก ห้า ปีฐานฉ้อโกงและเมื่อมีการเปิดโปงเพิ่มเติมโทษของเธอก็ถูกขยายออกไปอีกโดยล่าสุดศาลมีคำสั่งให้เธอชดใช้เงินคืนมากกว่า สี่แสน ปอนด์หรือราวๆ สิบแปด ล้านบาทมิฉะนั้นเธออาจจะต้องรับโทษจำคุกเพิ่มเติมอีกทางอัยการยังได้ระบุอีกว่าโซเลียอาเลมี ทำเงินได้มากกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านปอนด์หรือประมาณ ห้าสิบสาม ล้านบาท ตลอดเวลากว่า ยี่สิบ ปีที่เธอทำงานในระบบสาธารณสุขแห่งชาติของสหราชอาณาจักร โดยที่ผู้ป่วยจำนวนมากไม่เคยรู้ว่าเธอไม่มีคุณสมบัติเป็นแพทย์ที่ถูกต้อง และอาจทำให้พวกเขาเสี่ยงอันตรายโดยที่ไม่รู้ตัว อัยการยังเตือนว่าช่องโหว่ทางกฎหมายที่อเลมี่ใช้เพื่อเลี่ยงการสอบประเมินความสามารถทางการแพทย์ อาจถูกฉวยโอกาสโดยมิจฉาชีพรายอื่นเช่นกัน หลังจากคดีนี้ถูกเปิดเผยทางองค์กรที่รับผิดชอบในการควบคุม และดูแลมาตรฐานวิชาชีพแพทย์ในสหราชอาณาจักรได้ประกาศเริ่มต้นการตรวจสอบครั้งใหญ่ในใบอนุญาตของแพทย์ต่างชาติราว สามพัน ราย ที่ได้รับอนุมัติในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เพื่อหาความผิดปกติ หรือการปลอมแปลงที่อาจเกิดขึ้นในลักษณะเดียวกันกับกรณีของโซเลียอาเลมีขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ